สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการแกะรางถ่าน DBS นะครับ หลายๆท่านถามเข้ามาครับ ว่ามันแกะอย่างไรนะครับ อย่างแรกให้เราสังเกตด้านก้นนะครับ มันจะมีด้านใหญ่นะครับกับด้านเล็กครับให้เราหันด้านเล็กเข้าหาตัวอย่างนี้นะครับครับ แล้วก็ใช้เล็บจิกที่ปลายมุมหนึ่งนะครับ จิกแล้วงัดออก ออกแรงนิดนึงนะครับ มันจะออกมาอย่างนี้ครับ แล้วมันจะมีตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกที่รางถ่านให้เรางัดออกเช่นกันนะครับ เราถึงจะเอาตัวรางถ่านออกมาได้ครับ ตัวนี้มันจะล็อกไว้นะครับครับ แล้วเราค่อยๆงัดแล้วก็เอาถ่านออกมาอย่างนี้ครับ ถ่านจะมีทั้งหมด หก ก้อน ซึ่งมันใช้ขนาด ยี่สิบเจ็ด เอ นะครับ หาซื้อมาเปลี่ยนแล้วก็ใส่เข้าไปแทนที่เดิมนะครับ แล้วก็ประกอบโดยประกอบด้านที่เป็นด้านใหญ่ก่อนนะครับ เสียบเข้าไปกึก แล้วก็มาปิดด้านเล็ก เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม